เยอะ ก็สวัสดีคนที่ชมช่องผมทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเล่นดบดนครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก โอ้โห ดูแรงแต่ละคน ตอนนี้ผมอยู่กับท่านเต้โมลทอฟ and the gang นะครับ ดูแรง โอ้ป่าแรงโหดมาก แรง7ดูผมเลยครับแรง18เกมนี้เพิ่งซื้อมาเล่นได้แค่3วัน ถ้าล้มหมดนี่ยอดมนุษย์แล้ว มาดูกันวันนี้เราเก็บได้กี่คน โอ้โห เปลือกม่วง ผมแค่มือใหม่ ยังไงก็ต้องเก็บพี่เต้ก่อนแหละนะ พี่เต้จึงไม่ค่อยเก่งนี้ได้ยินข่าว มาแมปเลยโกดังข้ามพรวน โอ้แมปนี้เพิ่งได้เล่นตาที่2มาเลย ขวาลายซ้ายระยำทางนี้ โอเค โอ้โห เครื่องแตกแล้ว เครื่องแตกแล้ว วงแตกแล้วทีเนี้ย นี่ไม่ใช่พีเต้นี่นะ เอาเจ็บหนึ่ง ใครครับเนี่ย คุณอเมซิ่งทำไมล้มล่ะครับ ขอเชิญขึ้นสู่ยอดเสา โอ้แหลกแหลกอะไร What เกิดอะไรขึ้น มาต่อยกสองดีกว่า หลุดเฉย เน็ตประชารัฐ เอาเปิร์กนี้มาอีกแล้ว แต่ละคนเนี่ย เห็นผมเล่นเก่งอะไรนักหนาผมเพิ่งเล่นได้3วัน แต่ยังไม่รวมประสบการณ์ที่เปิดให้เล่นฟรีอีก มา โอ้ยตายละ แมปนี้เพิ่งเล่น เพิ่งเคยเล่นเลย อยู่ไหนกันฮ่อทีเนี้ย อ้าว อยู่เฉยก็ปั่นเครื่องระเบิด อย่างนี้ต้องมีคนเจ็บสักแผล ไม่สักแผลนะ เขาเล่นอะไรของเขา รู้สึกว่าเขาจะอ่อยให้เรา ลุงบิวควนกวน มาสิครับ ขอเชิญขึ้นสู่ยอดเสา ตีมั่วโดนเฉย เจ็บคนละแผล ชอบเสียงเฟรดดี้ ผมจะเอาคนนี้ผมเป็นก็ผมชอบผู้หญิง พี่เต๋เขาอยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่โดนเขาเลย ทำไมถึงกล้าพังเสาต่อหน้าผม แบ่งความเจ็บปวดคนละนิด ดูลุงบิวก่อน อ้าว เจ็บ ตึกอุมัชรขอเชิญขึ้นสู่ยอดเสา เอาไปช่วยกันแล้ว ไม่อะไรไม่รีบ เกมไวเดี๋ยวแต้มน้อย ทีมนี้เขาเล่นเก่งเก่ง อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หาย มาอยู่ เขาเจ็บกันรัวๆเลย เครื่องไหนนอกเครื่องไหน ท้าชึ่ง ทำไมถึงกล้าท้าทายอำนาจ อย่างเนี้ย ไปไหนละ หาไม่เจอแล้ว ทำไมชอบพังเสาผมจัง มือเป็นไรวันนี้ นี่ไม่รอด ลมอยู่ไหนอ่ะโอ้ สวย ดีครับลุง ล้มสิครับลุง ผมอยากจับพี่เต้แขนมากกว่า ตายแล้ว ทีมช่างเล่นเก่งอะไรเช่นนี้ อุ้ยเก่ง เจ้าเอ๋ครับ เหมือนว่าหูฟังผมราคา700มันได้ยินเสียงดี มาครับนี่ครับใครครับเนี่ย เสาอยู่ไหนวะโอ้เนี่ย ขอเชิญขึ้นสู่ยอดเสา <laughs> ผมรู้ว่าพี่คันโอ้โหชักปักเลย <laughs> ใจเย็นผมไม่ได้เล่นโหด ทำไมต้องชักปลั๊กหนีผมด้วย ไม่พี่เต้ พี่เต้ ไม่ พี่เต้ ดูคะแนนหน่อย ช้า โอ้โหโอ้โหดูแต่ละคนโอ้โห กูชนะได้ไงเนี่ย